ต้นเสน่ห์จันทน์แดง ต้นเสน่ห์จันทน์แดง ต้นไม้มงคล ความหมายดี สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Chayjula Channel อยากนำเสนอเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ที่ช่วยเรื่องทำให้คนรักคนหลง มีแต่คนเมตตา ค้าขายรุ่งเรือง หน้าที่การงานเจริญเติบโต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ต้นไม้ที่มีความหมายดี แบบครบวงจรแบบนี้ โชคดีที่มีหรือปลูกไว้ที่บ้าน ทางช่องของเราได้ขอคำปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่ จึงได้ชื่อต้นไม้ความหมายดี แบบครบถ้วนทุกด้านมา คือ เสน่ห์จันทน์แดง ก่อนอื่นมาทำความรู้จักต้นเสน่ห์จันทน์แดงกันก่อนนะคะ ว่ามีความหมายและความน่าสนใจอะไรบ้าง สำหรับต้นเสน่ห์จันทน์แดง เป็นต้นไม้มงคลและช่วยฟอกอากาศภายในบ้านได้ด้วย ถือว่าเป็นไม้ประดับยอดนิยมอีกหนึ่งชนิดเลยทีเดียว สำหรับไม้มงคลความหมายดีชนิดนี้ เชื่อว่าเป็นต้นไม้หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านเสน่ห์จันทน์แดง ช่วยในเรื่องเมตตามหานิยม มีแต่คนรักคนเมตตา การค้าดี เสริมโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา เรียกว่าความหมายดีสุดๆเลยค่ะ ตามความเชื่อพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง มักจะนำไปทำเป็นส่วนผสมของพระเครื่อง หรือวัตถุมงคล เช่น หลวงพ่อทวด เนื้อว่าน เป็นต้น ต้นเสน่ห์จันทน์แดง หรือว่านเสน่ห์จันทน์แดง ก้านใบ ก้านดอกมีสีแดงเข้มออกไปทางสีแดงเลือดหมู ลักษณะใบเป็นรูปหัวใจ สีเขียวเข้ม ใบมัน แผ่นใบด้านบน มีลักษณะเป็นร่องยาว ออกดอกสีแดงเลือดหมู มีลักษณะเป็นช่อทรงกระบอกเป็นสีขาวในส่วนบน สีแดงเลือดหมูในส่วนล่าง ส่วนด้านล่างใบเห็นแขนงของใบ ต้นเสน่ห์จันทน์แดงมีพิษแทบทุกส่วน ห้ามนำไปรับ ประทาน
I will be the best.
หัวทุกส่วนของเหง้านำไปตำบดใช้ทาแก้โรคไขข้ออักเสบได้ ทุกส่วนสามารถนำไปเป็นยาใช้ทาภายนอก
I will be the best.
โดยเฉพาะแผลเปื่อย แผลพุพองเป็นหนอง วิธีดูแล การรดน้ำ ต้นเสน่ห์จันทน์แดง เนื่องจากต้นเสน่ห์จันทน์แดง เป็นต้นไม้เขตร้อนชื้น มักพบในทวีปเอเชีย และอเมริกา จึงไม่จำเป็นต้องใช้แสงแดดจัดๆมากนัก ขอเป็นแสงแดดรำไร และต้องชุ่มชื้น ระวังอย่าให้เปียกแฉะนะคะ ถ้าเรายิ่งพยายามเลี่ยงไม่ให้โดนแดดจัดมากจนเกินไป จะทำให้ก้านและใบเงามันสวย ควรเติมปุ๋ย โดยอาจเป็นปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยผสมใบไม้แห้ง อย่างน้อยเดือนละครั้งก็พอ
I will be the best.